เฮ้ย เด็กมึงอะมาหาเรื่องเด็กของกูเหรอวะ ฮะ นี่เรายังไม่ทันทำอะไรเลยนะ นี่คิดจะหาเรื่องพวกเราอย่างนั้นเหรอฮะ นี่พวกแก เดี๋ยวก่อนโอเทก้า เดี๋ยวฉันจะเป็นคนเคลียร์เรื่องทั้งหมดเอง นายน่ะอยู่เฉยๆไปเถอะ สู้นักก็เข้ามาสิ มาดวลกันหมัดๆเนี่ยแหละ เฮ้อรออยู่แล้วล่ะ อีมาเจอกันนะ อีเอ้ย ลาย
เอ้ย
ยาย อีแก
คือ
เฮ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เอ้ย นี่แหละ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 
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
เอ้ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย ลา เจ้าไอ้
เอ้ย
อย่าอย่าเจ้านี่แหละเฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย ไม่ไหวเลย
A few moments later.
เฮ้ยอะไรของมันวะไปกันเถอะ เออไปกลับบ้าน ฉันว่าความรุนแรงเนี่ยเป็นเรื่องไม่ดีเลยนะ เออ ฉันก็คิดงั้นเหมือนกันน่ะ งั้นพวกเราเลิกสู้กันดีกว่านะ แล้วมาคุยกันดีๆ ดีกว่าไหมฮะ ฉันก็ว่าดี งั้นจากนี้ไปเราเป็นเพื่อนกัน จะได้มาคุยกันดีๆนะ มาจับมือกันมาเป็นเพื่อนกันละ จากนี้ไปก็คุยกันดีๆนะ เออ เมื่อกี้นายเออ